คงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าช่องทางโซเชียลในทุกวันนี้ถึงเป็นสะพานที่ทำให้หลายคนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มสุดฮอตอย่างเคเลิศสิทธิชัย นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นที่สร้างชื่อเสียงมาจากผลงานการแสดงมากมายหลายเรื่อง สิ่งหนึ่งที่ทำให้เคเลิศสิทธิชัย กลายเป็นนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นได้อย่างรวดเร็ว เป็นเพราะว่าเขาได้แจ้งเกิดในโลกโซเชียลในฐานะยูทูบเบอร์คนดัง ผ่านช่อง KYY ที่มียอดติดตามมากกว่า 1,500,000 คนด้วยกันการนำเสนอเรื่องราวของคนไทยที่ไปเรียนต่างประเทศ ได้สร้างความน่าสนใจเป็นอย่างดีต่อกลุ่มวัยรุ่น เขานำเสนอเรื่องราวการเรียนการใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา สอนการใช้ภาษาอังกฤษ รวมไปถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ทั้งการออกกำลังกายฟิตเนส การถ่ายรูป ไปจนถึงการเล่นดนตรี สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เด็กวัยรุ่นหลายคนที่มี plan จะไปเรียนต่อต่างประเทศ ให้ความสนใจ ติดตาม และมองเป็นไอดอลแบบอย่างในการใช้ชีวิต ประกอบกับเอกลักษณ์การนำเสนอเฉพาะตัว และหน้าตาที่ดูดีมีเสน่ห์ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำให้เคเลิศสิทธิชัย กลายเป็นที่น่าสนใจในกลุ่มวัยรุ่นอย่างรวดเร็ว ตรงนี้เองถือเป็นใบเบิกทางมุ่งสู่วงการบันเทิง เพราะเคเลิศสิทธิชัย มีพื้นฐานกลุ่มแฟนคลับในไทยที่พร้อมจะสนับสนุนอยู่แล้ว เคเลิศสิทธิชัย เริ่มเข้าสู่การเป็นนักแสดงด้วยผลงานเรื่องแรก Wolf ในปี 2562 ก่อนที่เขาจะสร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในปีถัดมากับผลงานซีรีส์เรื่อง Who Are You เธอคนนั้นคือฉันอีกคน ผลงานที่ออกอากาศทางช่อง GMM 25 ซึ่งถือเป็นฐานแฟนคลับของเคเลิศสิทธิชัยโดยตรง ผลงานเรื่องนี้ประกอบกับงานเพลง และผลงาน MV ที่ผ่านมา ยิ่งส่งเสริมให้เขามีชื่อเสียง และมีความชัดเจนในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นทำให้กลุ่มแฟนคลับของเคเลิศสิทธิชัย ไม่ได้มีแค่ช่อง YouTube เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ที่ชื่นชอบการดูละครซีรีส์ อีกหนึ่งผลงานที่ต้องบอกว่าสร้างโอกาสให้เคเลิศสิทธิชัย ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง Deep โปรเจกต์ลับ หลับเป็นตาย ผลงานของค่ายหนังยักษ์ใหญ่ Transformation Film ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อไป on ในช่องทางสตรีมมิ่งของ Netflix โดยเฉพาะ แม้กลุ่มผู้ชมจะเป็นกลุ่มเฉพาะที่ใช้บริการ Netflix แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสการรับชมของกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบเคเลิศสิทธิชัย มีหลายคนที่เลือกรับใช้บริการเพียง1เดือน เพื่อที่จะชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะถ้าหากเทียบกับค่าใช้จ่ายในการดูภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ นับได้ว่ามีค่าบริการที่คุ้มค่ามากกว่าครับ เมื่อภาพยนตร์เรื่อง Deep โปรเจกต์ลับหลับเป็นตาย กลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตอกย้ำภาพการเป็นนักแสดงของเคเลิศสิทธิชัยมากยิ่งขึ้น ประกอบกับฝีมือการแสดงที่เขาทำออกมาได้เป็นอย่างดี ก็ยิ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จในอาชีพนักแสดง ก่อนที่จะส่งต่อมาถึงผลงานเรื่องใหม่อย่าง 55 15 Never Too Late ซึ่งเป็นการร่วมงานภายใต้ชายคา GMMTV อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ในช่อง Disney Plus Hotstar เป็นครั้งแรกของ GMMTV ซีรีส์เรื่องนี้บอกว่าเป็นการรวมตัวของนักแสดงชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็ก อาทิ จิ๊บวสุ กบทรงสิทธิ์ อ่ำอมรินทร์ นกสินใจ คาร่าพลสิทธิ์ ณนนท์กรพัฒน์ ข้าวตังธนวัฒน์ ชิปพลอย กัญญรัตน์ และวิว เบญจภา ซึ่งเคเลิศสิทธิชัยได้มาแสดงเป็นอมรเทพในบทเดียวกับอ่ำอมรินทร์การที่เคเลิศสิทธิชัยมาร่วมการแสดงในโปรเจกต์นี้ เท่ากับว่าเขาได้รับโอกาสอันดีที่จะโชว์ฝีมือพร้อมกับนักแสดงมากฝีมือคนอื่นๆ และเป็นบทพิสูจน์ฝีมือตนเองไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะถ้าหากฝีมือไม่ถึงขั้น เขาจะถูกมองว่าเป็นจุดด้อยของทีมนักแสดง แต่เคเลิศสิทธิชัยสามารถทำออกมาได้ดี รับส่งกับนักแสดงคนอื่นได้อย่างลงตัว สมกับเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตาอีกคนหนึ่งของวงการ ต้องยอมรับว่าเคเลิศสิทธิชัยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แจ้งเกิดและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี เขาก็สามารถขึ้นมายืนในจุดนี้ได้ ซึ่งไม่น่าแปลกใจที่ผู้ชายคนนี้จะเอาดีในวงการบันเทิง และมีคนสนับสนุนมากมายขนาดนี้ครับ